ว้าวใช่ ไหนไหนไหนว้าว
ตอนเราอยู่บนต้องตบเหรอ
ใช่โอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมต้องยืนตรงนี้ค่ะต้องมายืนตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่เฮ้ยทำไมเฮ้ยปลาของใครเนี่ยจะว่ามันคือปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยมันคือปลาอะไร เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรเนี่ยเลยเฮ้ยมันดิ้นใหญ่แล้วพี่นะมาช่วยน้องหน่อย พี่นะมาช่วยน้องหน่อยเร็วฮะโอ้ยมันติดอีกแล้วโอ้โหเก่งมากเลยค่ะพี่นะพี่นะปลาปลาปลาอะไรเนี่ย
จับไปกินจับไปทำอาหารจับไปทำอาหารจับไปทำอาหาร
เฮ้ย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 มันคือปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเรา
แต่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เฮ้ยไหนไหนขอดูหน่อยขอดูนี่
หนูหนูเคยจับปลาแล้วหนูเอาไปปล่อย
โอ้เก่งมากเลยค่ะนี่มันคือปลาอะไรคะเนี่ย โอ้ยดูดิดูดิ
ปลาแซลมอน
โอ้โอ้แล้วนี่ปลาอะไรปลาอะไรนี่นี่จะวานี่ปลาอะไรลูกอุ้ย
ปลาทูค่ะ
ไม่เอาปลาทูเรามาเอานี้เราวันนี้วันนี้โอ้ยอย่าแย่งกันลูกโอเคเอาคนละให้จะมาให้พี่ให้ฮานะให้มิยาด้วยอ่ะลูก อ่าคนละตัว
มันพ่อ
โอเค
เอาไปทำอาหาร
โอเคอันนี้เรานี่การเอ่อเราวันนี้จะเป็นเมนูอะไรคะ
เมนูปลาส้มตำแซ่บ
เมนูปลาส้มตำ
ตัวนี้ตายแล้ว
เอาตัวนี้ใส่แล้วอ่ะทุกคนมาช่วยกันการทำทำเมนูอะไรนะคะส้มตำแซ่บ
ใส่ด้าน
แซลมอนส้มตำแซ่บค่ะ
โอ้ตัวนี้ด้วยค่ะ
โอ้ ว้าวดูดิเอาเราเอาเอาแซลมอนไปใส่ทำส้มตำแซ่บเลย ส้มตำแซ่บขาขา
มาอยู่
โอ้ดูดูดูโอ้
อันนี้น้องชอบ
โอ้ย เมนูส้มตำแซ่บอ่ะโอเคมาเราจะทำเมนูส้มตำแซ่บกันสมมุติอันนั้นเป็นโคกอันสีสีฟ้านี่คืออะไรคะ
อันนี้หนูพ่อปอน
เอาเอาไปปล่อยเหรอ ไหนไหนอ่ะ
ปูปลาร้าส้มตำแซ่บ
เอามาเอามาช่วยกันเลยค่ะมี
ปลาแซ่บ
ค่ะต้องใส่อะไรบ้างคะต้องใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้างเร็ว
ต้องใส่ผัก
ค่อยๆใจเย็นๆช้าๆค่ะเดี๋ยวมองไม่ทันมองไม่ทันใส่อะไรบ้างเร็ว อันนี้มันเป็น
ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
โอ้ดูดิ
ใส่หมดทุกอย่างไปในโลกนี้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะแม่ค้าคะเอ๊ะส้มตำนี่ทำไมปลามันยังมันไม่
ใส่กระสือด้วยค่ะ
ว้าย
นี่ใส่กระสือ
ส้มตำทำไมปลามันยังไม่ตายคะเนี่ยส้มตำอ่ะ
ดูดิ อ๋อ มันจะเหมือนหมึกค่ะ
มันคือส้มตำปลาสดเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนมันหมึกอันนี้น้องเมียก็จับได้ตัวหนึ่งค่ะนี่คือซีฟู้ดยักษ์ค่ะ
โอ้โห โอ้โห ดูดิทำไมส้มตำทำไมส้มตำร้านนี้ทำไมปลามันไม่ตายเนี่ย
เพราะว่าเราใส่ถ่านมันค่ะมันก็เลยไม่ตาย
อ๋อใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งอ่ะวันนี้มะละกออยู่ไหนอ่ะมะละกอ
ตัวนี้ตายแล้ว
เอามะละกอใส่มะละกอแล้วมีผัก
ตัวนี้ตายแล้วค่ะนี่น้องเมียก็ใส่พอนี้ลงไปด้วยค่ะ
ผัก เฮ้ยไม่ โอ้โห
ใส่ตัวนี้ลง
อ่าอ่าส้มตำเอา
อันนี้เสร็จแล้ว
เอาเอาปลาใส่ด้วย
ใส่ตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันไม่ใช่ของกินครับโอ้โห
นี่ไง อ๋อ
อ่าไหนไหนไหน
อ่ะ
อ่ะอ่ะแล้วนี่คือเฮ้ยอันนี้มันไม่ตายเหรอไหนไหน
จับในปู
เอาเอาส้มตำปูปูด้วยเหรอเอา
จับในน้ำ
เอาจับในน้ำใส่เลยเราจะทำส้มตำกันโอ้มีปูด้วย
หนูเพิ่งไปเที่ยวมาปลาตัวใหญ่มากๆเลย
โอ้ยเอ้านี่เขาโดนปูหนีบทำยังไงดีเป่า
พี่อาร์ตโดนปูหนีบไหมขอดูหน่อยพูดจริงด้วย
เป่าเป่ามือหน่อยเป่าเฮ้ยปูหนีบ
เอาพี่นัน
เฮ้ย จิ๊ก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 ปูหนีบ
น้ำไปหาแม่
โอ้โห
เอาปลามาโ
ไหนไหนไหน โอ้ เอาใส่เลยใส่เรากินเราเรากินอาหารสดๆเลยวันเนี้ยโอ้โหดูดิปลาโอ้โหดูดิดูดิโอ้ยโอ้ปลาดิ้นใหญ่แล้ว โอ้ยวันนี้ส้มตำเราจะลืมใส่ปูดำด้วยปูดองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราทำส้มตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าแซ่บเลยเหรอโอ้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  แล้วนี่อะไรคะเนี่ย ใส่อะไรอ้าวแม่ค้าคะวันนี้ใส่อะไรบ้างโอ้ โห โคกแตก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ช็อกโกแลตของเด็กน้อยจาฟาค่ะจะเอาไป
รอ ค่ะ ค่ะอันนี้คือแล้วแล้วอันนี้ โอ้ว้าวอันนี้สั่งสั่งออเดอร์ผ่านนีโม่เลยเหรอคะเนี่ยโอเค
ไม่ใช่นีโม่คือไอโม่วัดฟอน
อ๋อไอโม่วัดโฟนโอเคอ้าว แม่ค้าแล้วส้มเอาวันนี้ลูกค้ารออยู่ส้มตำเสร็จหรือยังคะเนี่ยส้มตำปลาปลาปลาเป็น
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนปลาอยู่ไหนอะ แม่ค้าปลาไม่มีปลามีแต่ปูไม่มีปลาค่ะเราต้องเราอย่า
ปลาวาฬค่ะ
โอ้ไม่ใช่ต้องการส้มตำปลาเป็นค่ะ
โอ้ น้องมียาตกปลาได้หนึ่งตัวดู
โอ้ ไหนไหนไหนโอ้ ส้มตำส้มตำปลาเป็นค่ะโอ้ดูดิดูดิดูดิ
ก็ได้ปลาเหมือนกัน
โอ้โห
ปลามันอยู่ในบ่อหนูได้ปูด้วย
เอาใส่ปูด้วยใส่ปูอ้าว
โอ้หนูได้กุ้งแบบสดๆเลยค่ะ
โอ้โหใส่กุ้งด้วย
โอ้หนูได้เฮลิคอปเตอร์
เอาแม่ โอ้ยใส่เฮลิคอปเตอร์ด้วยเอ้าแม่ค้าปลาไปไหนอีกแล้ว
หนูได้ปลาดำค่ะ
ปลาไปไหนอีกแล้วโอ้
กระโดดหนีมาได้ยังไงก็ไม่รู้
โห
ปลามันโดดหนี
โหดูโอ้โอ้โอ
ปูปลามันกระโดดหนี้อีกแล้ว
เอ้ยแล้วส้มตำปลาล่ะส้มตำส้มตำปลาล่ะ โอ้
เทหมดแล้วพ่อค้า
มันคือต้องตำหมีค่ะ
ส้มตำหมี่ด้วยเหรอโอ้มันจะกินเข้าไปยังไงเนี่ย
พ่อค้ามาเล่นนี้ไหมพ่อค้า
โอ้แล้วจะกินเข้าไปยังไงเนี่ยเอ้า
ปู
แล้วนี่ทำอะไรคะเนี่ยเอ้าแล้วเอานี่ปลาจะทำส้มตำไม่ใช่เหรอ
แม่หนูคว้างไส้มันออกแล้ว
ฟักไส้ออกแล้วโอ้เอาสมมติสมมติเราฟักไส้ออกแล้วไม่เป็นไรลูก
อันนี้ก้างมันใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเราสมมติเราฟักไส้ออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แล้ว
อันนี้
อันนี้คืออะไร
อันนี้ตัวนี้ปลาอ่ะ
โอ้ย
อันนี้จะว่าจับได้สองตัวไงพี่นะอย่าเพิ่งกิน
โอ้ยปลามันยังไม่ตายเลยกินยังไงเนี่ย
กินแบบสดๆนี่คะ
โอ้
หมึกชัก
แล้วตัวนี้ตายยังตัวตายยัง ไหนไหนโอ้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  โอ้ส้มตำ
หนูจะเอาปลามากัดหัวอาตี
โอ้ กัดไม่ได้ เอาส้มตำมา อ่าเสร็จหรือยังคะส้มตำเนี่ยรออยู่นะรออยู่รออยู่
เสร็จแล้วค่ะซูชิรอก่อนไหมคะ
ซูชิด้วยค่ะอ่ะซูชิมาเลยค่ะจัดจานจัดจานมาเลยค่ะ
แต่ต้องกินน้ำลายให้หมดถึงจะได้
แล้วนี่ตัวนี่ตัวอะไรคะเนี่ยมันกินได้ไหมเนี่ย
ยูนิคอร์นค่ะ
โอ้ โอ้ อ้าวแม่ขาแล้วอันนี้ขอเอาใหม่ไปแก้ไขต้องการแซบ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 
แซ่บหลายไม่ใช่ไหม
แซบหลายแซบหลาย
นี่เธอ
ขอพริกสิบเม็ดเลยค่ะ
ไปตามใหม่ พริกสิบเม็ดปูหนึ่งตัว
เอาพริกสิบเม็ด
อย่าลืมใส่มะเขือเทศด้วยนะชมพู่ด้วย
มะเขือเทศจะอร่อยได้ไงมันเปรี้ยวนะ
อ้า
แต่ส้มตำมันต้องเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วก็
ปูปูแล้วอะไรคะ
มะละกอด้วยค่ะมะละกอชมพู่แอปเปิลค่ะ
เนี่ยมะละกอ
โอ้โห
คุณพ่อคะหนูอยากได้ปลาหนูเห็นใครเอาปลามาวางไว้ตรงนั้นน่ะ
โอเคค่ะ ค่ะก็คือปลามันดิ้นอยู่ไงมันหลุดมาเพราะว่าปลาช่วงนี้น้ำท่วมแล้วปลามันหลุดมา โอ้โห
ต้องช่วยเหลือมันแต่ถ้ามันตายแล้วเราเอามันกิน
ใช่ช่วยเอ้ย แล้วช่วยเหลือมันแล้วเราจะกินส้มตำปลายังไงอะเห็ดด้วยค่ะโอ้ยน้ำมันหยุด
ปลาไหมคะ
ใส่ปลาด้วยค่ะ โอ้แล้ว
น้องมาเล่นอ่ะน้องนี่เล่น
ปลาสองตัวเลยนะคะ
ปลาสองตัวเลยค่ะเอาขอเป็นปลาแซลมอนนะคะ โอ้แล้วคนแม่ค้าคนนั้นน่ะได้หรือยังคะ
แม่ค้าคนนี้กำลังทำพิซซ่าอยู่แต่โดนแย่งกระทะไปแล้ว
เฮ้ยพี่ โอ้โห ดูมันยังดิ้นอยู่เลยจะกินยังไงเนี่ย
ต้องหยุดก่อน
เออต้องต้องปล่อยให้นิ่งๆเลยมันจะตายไปเองนี่เราต้องให้มันนิ่งๆอย่างนี้อย่างนี้อ่าแล้วเดี๋ยวไม่แตะมันไม่แตะมันอ่ะเดี๋ยวพอมันดิ้นดิ้นไปมันก็จะหมดแรงหมดแรงใกล้หมดแรงแล้วใกล้หมดแรงแล้วใกล้หมดแรงแล้ว แต่ถ้ามันดิ้นสองตัวมันก็จะไม่ไม่หมดแรง <laughs> เอาพิซซ่าด้วยค่ะโอ้โห
ฟาดเหมือนกันนะ
วันนี้มีพิซซ่าเว้ย
วันนี้จัดสวยใส่แครอทนะคะแครอท
โอ้พิซซ่าเลยเหรอ อ้า
กินทีละอันนะกินได้
ว เอา เอาทีละอันเหรออ๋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 อครับ
มันเล่นกระโดดไปตรงนั้นแล้วค่ะ
อ่า โอ้อ้ามงำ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 เอาเอานี่ด้วยอ้ามงำงำเอาอ้ามงำ
เอาไส้ถั่วไหมคะ
ไส้ไส้ถั่วด้วยโอเค
นี่มีร้านซูชิ
เอาเอาซูชิมาด้วย
มันไม่อยู่ในใส่ซูชิ
โอ้โห โอเคมามาเร็วมาเร็วแล้วเอาไหนนี่โอ้ยพิซซ่าหมดแล้วขอซูชิด้วยไหมคะโอ้ยวันนี้ลูกค้าหิวมากเลยค่ะ
ให้วันละหนึ่งแท่งค่ะจ่ายเงินตัวนี้เป็นปลามีชีวิตหนูต้องเอาไปเลี้ยงอย่าเอาแรงสิ
ซูชิ อ่าใส่เงินกี่บาทกี่บาท อ้าว อ้าว อ่ากี่บาทคะ
เออหนึ่งบาทค่ะถ้าเอาหนึ่งแท่งอ่ะ
โอเคค่ะ อ่าหนึ่งบาทค่ะขอซูชิด้วยค่ะวันนี้แม่ค่ะ
อันนี้มันแบบมันแบบเหมือนแบบไม่รู้
อ่า
อันนี้มันแบบเป็นสคริปต์ที่น้องเมียพูด
วันนี้น่าหิว ค่ะวันนี้หิวมากเลยค่ะขอไปเยอะเลยขอส้มตำมาอีกค่ะ
ถ้าเยอะๆปิดร้านถ้าเยอะๆ
ฮะ ปิดร้านเลยเหรอถ้าเยอะ
อ้าวเอาอะไรอะของเล่นเยอะมากเลยเอา
โอ้โห
เราช่วยขายกันนะโอเคไหมเมียจะเมียจะเอาปลามาอยู่ในนี้เมีย
อะไรดีอะ เอาไหม
แล้วนี่นี่ตัวนี่อันนี้คือยูนิคอร์นมันทำอะไรกินได้บ้างคะเนี่ย
เมียปลา แต่ปลาไหลมันต้องอยู่ในท่อทำกะเพรายูนิคอร์น
โอ้งั้นโอเค
กะเพราอยู่นี่ก่อน
แม่ค้าขอกะเพรายูนิคอร์นมาเลยหนึ่งหนึ่งอัน
เหมือนบ้าน
ขอใส่กะเพราเยอะๆยูนิคอร์นอันเดียวพอแล้วก็ใส่ปูมาด้วยเลยนะกุ้งมาด้วยเลยกะเพรากุ้งยูนิคอร์น
ปู กุ้งอยู่ไหน
โอ้โห อ้าวนั่นลูกค้าหรือแม่ค้าเนี่ย
พ่อค้ากินอะไรเนี่ยพ่อค้ากินอะไร
หูน่ากินมากเลย กำลังปรุงอยู่นะโอ้โหเอาแม่ค้าชุดเหลือง เสร็จหรือยังกำลังอยากกินปลาทอดเลยค่ะ
ค้าทำอะไรขายคะ
เดี๋ยวหากุ้งก่อนนะคะร้านเรา
ร้านร้านกุ้งร้านนี้กุ้งไปไหนเนี่ยกุ้งอ่ะ
นี่
หากุ้งอยู่
อันนี้มะเขือเทศเจอแล้วที่อยากกิน
ค่ะโอเคค่ะโหนี่เรา
กุ้งกระโดดหนีไปแล้ว
เราก็ได้ของกินมาเยอะแยะเลยนะคะวันนี้
กุ้งหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้งอมงอมงอม ไหนไหนไหนเฮลิคอปเตอร์ผัดกะเพราได้ไหมคะเนี่ย
มาค่ะ
โอ้อยากกินปลาปลาตัวสีนู่นน่ะปลานู่นน่ะ
น่าเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลาตัวนั้นเลี้ยงไม่ปลาตัวนั้นปลาตัวนี้เลี้ยง
ปลาเลี้ยงเหรอ อ่า
อ๋อ
เลี้ยงเหรออ้าว
ใช่หนูเคยบอกเลยต้องเลี้ยงอยากกิน
อ้าว
อ๋อ
แล้วปลานั้นมันกำลังอ้วนเลยไหนดูขอดูใกล้ๆหน่อยปลาอ้วนแค่ไหนเนี่ยเออกุ้งเจอแล้วปลาอ้วนอยู่ไหนปลาอ้วนขอดูปลาอ้วนๆหน่อย
อันนี้ไงกุ้ง อ้าวมีคนแย่ง
โอ้โหมันน่ากินมากเลย
เสร็จแล้วค่ะกะเพรามีชีวิตอยู่ยูนิคอร์นกะเพราค่ะ
หุ้ย โอ้ยูนิคอร์นกะเพรางาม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 โอ้ยทำไมมันแข็งจังเลยอะคะ
ใส่กระดูกมาด้วย
ไม่ใช่แข็ง
มันสุกไหมเนี่ย สุกแล้วเหรออ๋อโอเคอ๋อโหเต็มเลย
หาอะไรพ่อครัว
หาอะไรครับเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเชฟวันนี้ลูกค้ามีคนเดียวที่เหลือเป็นเชฟหมดเลยโอ้โ
นะเชฟ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสกปรก
ห
นะไม่เอาออกมาให้
มันแข็งยงกินเข้าไปมันสกปรก
ดูดิ
จะพาพี่ซื้อรองเท้าใหม่มาให้ จะพาพี่ซื้อรองเท้าใหม่มันอยู่นะ
ไหนไหน ไหนโอ้โห อันนี้รองเท้าทำอะไรกินได้มั้งคะ
ไม่ได้ถ้ากินเข้าไปมันสกปรก
อ่าไม่ได้ ว้ายจริงด้วย
จะพาพี่ซื้อรองเท้าใหม่มา
โอ้โหแล้วนี่นี่อะไรคะเนี่ยพ่อครัว
ไม่ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเราเอง
อ๋อนี่คือสัตว์เลี้ยงเหรออุ้ยทำไมทำคุณทำไป
ตายอีกแล้ว
ไหน
ตัวนี้ไม่ต้องเลี้ยงตัวนี้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วโอ้ตายตายแล้วทำไมตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงตลอดเลยอะตัวเนี้ย
อ่า
โอ้โห
พนักงานเท
อันนี้ปิ้งยังหำงอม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 
ไอ้ยไปนี่
อ้าวไปปิ้งก่อนเลยไปปิ้งให้สุกก่อนค่ะ
เอากะเพราไข่ไหมคะ
กะเพราไข่ไข่ดาวนะ เอาข้าวไข่ดาวด้วยเลยไม่เอากะเพราไข่ต้มนะคะขอเป็นกะเพราไข่ดาวค่ะ
ค่ะ
เอามาเลยค่ะโอ้โหเต็มบ้านเลยค่ะเนี่ย
เละเลย
เดี๋ยวเราจะทำการหากะเพราไข่ต้ม
อ่ะตัวนี้มันคือสัตว์เลี้ยงเหรอสรุปอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ไอ้เจ้าหมาทำอะไรอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเขาน้องเป็นนี่เป็นสัตว์เลี้ยงได้ไงอันนี้เป็นเป็นนี่นะก็คือเป็นเชฟเหมือนกันไง
โอ้เป็นไรคะเป็นไรคะ อะไร
ก็เชฟตัวเนี้ยมันก็เขาจะแบบใส่ชุดหมาแล้วก็จะเป็นเป็นสัตว์เลี้ยง
ฮะ เชฟใส่ชุดหมาเป็นสัตว์เลี้ยงคืออะไรงงแล้วเนี่ย
ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงไงที่เขาเลี้ยงกันอ่ะ
อ๋อแล้วตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงได้ไหม
อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยง
ไม่ใช่หนูเป็นร้านสาขายซูชิ
อ้าวแล้วอ้าวแล้วคนแม่ค้าชุดเหลืองนั่นขายอะไรคะ ขายปลาสวย
ขายร้านปลา
ขายปลาสวยงามเหรอ
ขายกับข้าวค่ะ
แล้วนู่นแม่ค้าคนเสื้อสีขาวใส่อะไรคะ
ฮะ
ขายอะไรคะ
ขายอะไรก็ได้ที่อยู่บนโลกนี้ค่ะ
อ๋อขายทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้
หนูใส่ลายดอกไม้เพราะว่าจะไปขายแบบซูชิขายยุง
โอเคค่ะ
ขายยุงก็ขายค่ะ
ขายยุงด้วยเหรอ
เต่าง่ายแต่
อ้าวแม่ค้าเอายุงมาสิบตัว
เราเล่นนะเราเล่นมีเยอะขนาดนั้น แล้วเรามีแต่หมูอูดอูด้
โอ้ โอ อันนี้คือปลาอะไรคะเนี่ยปลาเลี้ยงเหรออันนี้มันคือมันคือชามนะเอาไปกินนะ หมูด้วยเหรอโอ้ มามานี่อู้โอ้ โอ้ยกุ้งอันนี้มันกุ้งเทมปุระไหมใช่กุ้งเทมปุระไหมหรือกุ้งอะไร
อ้าว กุ้งแทโบระ
งอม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 
อันนี้หนูไม่ได้เอามากินหนูเอามาซื้อให้เจ้าตัวเล็กตัวนั้นอ่ะ
อันนั้นคืออะไรคะ
ฮากิวากิ
โอ้ยมันโอ้ยฟันมันน่ากลัวไม่เอามันกัดมันจะกัดโอ้ยฟัน
เจ้าตัวเล็กว่าซุปเปอร์แมนมาช่วยแล้ว
ว้าวโอ้
ไม่มันคือตุ๊กตา พอแล้ว
โอ้ โอ้ยนี่อันนั้นโอ้โอ้โอ้ โอ้พี่นา พี่นาซุปเปอร์แมนอันนี้มันไร้กาจมากเลยนะดูดู
โคตรเกิน
อันนี้เอาเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวมันมันใช้พลังซุปเปอร์แมน ฟันไปทุกอย่างเลยอุ๊ยพี่นาเอาอยู่มาขายเหรอ
บ้าน บ้านพัง
ใช่โอ้อร่อยมากอ้าวอิ่มแล้วเอาไปเก็บได้เลยอิ่มแล้วค่ะ
มีของหวานไหมมีผลไม้ไหม
ขอขอเป็น น้ำมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวไม่มีมะพร้าวร้านพอดีวันนี้ใส่ชุดเนี้ยจะเผื่อไปร้านแบบซูชิค่ะ
อ่ะ อ๋อร้านโซชิเหรอคะ
ร้านเรามีเมนูมะพร้าวอยู่
มะพร้าวยุงคืออะไรคะ
มะพร้าวอยู่
โอ้โหนี่อ๋อมันคือมะพร้าวแบบเขาเรียกมะพร้าวกังหันเนาะที่มันแบบสินค้าโบราณเนาะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเอามาจากนครศรีธรรมราชเลยนะคะอันเนี้ยอืมอ่ะ มีมีขนมหวานไหม
ดูสิน้องกลายเป็นซุปเปอร์แมนไปแล้ว
โอ้ วันนี้อิ่มแล้วอ่ะทำไมปวดท้องจังเลยอ่ะ
ไอรอนแมนเข้าสิง
คุณหมอใครเป็นคุณหมอบ้างเนี่ยวันเนี้ยลูกค้าปวดท้อง
ฉั น
ปวดท้องกินเยอะเกินสงสัยปวดท้องมากเลยเนี่ย
เขาจะจับต่างหูจ้า
แล้วมันไอ้ไอ้นั่นไปไหนชุดเครื่องมือแพทย์อ่ะ นี่อยู่นี่นี่เอาคนละอันคนละอันคนละอัน
นี่
โอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรคะเนี่ยทำอะไรคะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะอันนี้คือปืนยิงเลเซอร์ไม่ไม่ต้องกลัว
โอ้ยโอ้ยเบานะเบานะเจ็บนะ โอ้โอ้เดี๋ยวคนทีละคนทีละคนโอ้เออปวดท้องแล้วฉีดยา
วันนี้มาทำอะไรเหรอคะ
โอ้ยปวดฟันด้วยอ่ะทุนหมอมันเป็นเครื่องมือฟันด้วยอ่ะปวดฟันอีกปวดฟันอ๋อ
นี่ค่ะเดี๋ยวตรวจฟันให้ค่ะ
เอ้าคนนี้ก็ปวดฟันด้วยนี่ว้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโอ้
ต้องกินยาแก้ปวด ต้องกินยาแก้ปวดฟัน
กินยาด้วยเหรอ โอ้ยาแก้ปวดฟันงอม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 อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้กินยาแก้ปวดฟันด้วยเหรอทำอะไรคะเนี่ย
แล้วก็ เอาไว้สั่งฟันค่ะ
โอ้โหนี่อะไรคะเนี่ยโอ้มีหวีคุณหมอโอ้ยวันนี้วันนี้คุณหมอมาหวีหรือว่าอ๋อไม่ใช่ร้านเสริมสวยโอเคอ่ะ
ร้านสวยๆกับคุณหมา
อ่ะร้านเสริมสวยเอาร้านเสริมสวยอืมอ๋อ
ไหนขอดูในปากหน่อยนะ
อันนี้คือตรวจไปด้วย
ทาง
อ่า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 
โรงพยาบาลต้องแปรงฟันด้วยนะคะมันมันจะได้ไม่ปวดนะคะ
ร้านเสริมสวยด้วยค่ะ อ๋อค่ะโอ้ยคนงงหมดแล้วค่ะสรุปว่าปากก็ตรวจแม่ค่ะไอ ช่างทำผมก็ทำผมค่ะโอ้โห
ตัดผมด้วย
ไหนปริ้งออกมาแล้วโอ้
ฉีดด้วยตัดด้วย
เยี่ยมเลยค่ะโอ
อาจารย์นี่คือ้จุกลมเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้เป็นไงเป็นไงสวยยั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 งดูดูโอ้ยสวยยัง
โอ้ เออ ยัง
โอ้โหสวยแล้วสวยแล้ว
ตัดให้คนนี้ด้วยตัดให้คนนี้ด้วยตัดให้ผมด้วยค่
เออ
ทำอะไรคะเนี่ย
ะ
ไม่ถ้าฟันผุต้องมาหาคุณหมอเอาถอนฟันออก
อ่ะ
อ๋ออันนี้คือที่ถอนฟันเหรออ๋อ
นี่ตอนนี้ช่างกำลังค่ะตัดผมให้คนนี้ลูกค้าคนนี้
โอ้โหวันนี้
ไหนขอดูหน่อย
อ๋อ
โอ้โหฟันผุ
แล้วทำยังไงดีคะเนี่ย
ต้องแปรงฟัน
มีลูกค้ามาของคุณหมอ
อันนี้นี่ตัดผมให้คนนี้ตัดผมให้คนนี้
โอ้เก่งมากเลยค่ะว้าว โอ้อะโอเคแล้วก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแค่นี้นะขอให้คุณหมอและแม่ค้าก็เล่นกันไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ